นี่เลยครับ นี่เลยครับ เห็นไหมครับ นี่เลยครับ ตัวการที่ทำฝนเทียมครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือการทำฝนเทียมนะครับ ไม่ใช่ฝนที่ตก เป็นเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นี่คือการทำฝนเทียมนะครับ ใครที่เห็นท้องฟ้าโปร่งๆและมีเส้นขาวตามเครื่องบินอย่างนี้ นี่คือการทำฝนเทียมนะครับ ไม่ใช่ฝนที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติ คุณไปทำให้มันตกเองนะครับ ตามธรรมชาติแล้วฝนเนี่ยไม่ตกหรอกกรุงเทพแต่คุณไปโปรยสารเคมีเนี่ยบินวันหนึ่ง3-4เที่ยวเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ทำทำไม คุณหากินกลางแดดกลางแจ้งกลางฝน มีไหมเวลาที่คุณทำฝนเทียมทำฝนตกลงมาเนี่ยเมื่อคืนผมทำงานไม่ได้ เสียรายได้ไปอีก ที่บ้านจะเอาอะไรกิน ผมจะเอาอะไรกินทำทำไมอ่ะเนี่ยถ้าท้องฟ้าปิดคุณจะไม่เห็นการทำฝนเทียม เมื่อไหร่ที่ท้องฟ้าเปิด คุณจะเห็นการทำฝนเทียมนะครับ ถามว่าโอ๊ยมันเป็นไอความร้อนจากเครื่องบิน มันไม่ใช่ ถ้าเป็นไอความร้อนจากเครื่องบิน เครื่องบินบินขึ้นลงประเทศเรากี่ลำนะกี่เที่ยวต่อวันเป็นร้อยทำไมไม่มีอ่ะถ้าไม่งั้นถ้าเป็นไอความร้อนจากเครื่องบินที่คุณว่าเครื่องบินบินเข้าประเทศ คุณต้องเห็นเส้นโอ้โหไม่รู้กี่เส้นในบนท้องฟ้า แต่ไม่ใช่แบบที่คุณเห็นเมื่อกี้นี้นะครับ วันดีคืนดีจะเห็นเป็นเส้นตรงยาวเป็นเส้นตรงเป็นไปไม่ได้ครับพอเป็นเส้นตรงยาวปั๊บแล้วมันจะขยายตัวนะครับมันจะขยายตัวอันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ทำแต่ความชื้นมันแค่นี้นะครับนี่ที่เป็นหางยาวขนาดนี้เนี่ยนี่ก็คือร่องรอยของการทำฝนเทียมนะครับ เนื่องจากความชื้นมาจับนะเป็นไปไม่ได้ที่ฝนที่จะตกตอนค่ำถึงเย็นทุกวันนะค่ำจากเย็นไปถึงค่ำจากเย็นไปถึงค่ำถึงเวลามาตอนเช้าเนี่ยอย่างเงี้ยตอนเที่ยงอย่างเงี้ยนะไม่มีฝนเลยแต่ตอนเย็นมาตอนถึงตกเย็นมาได้เวลามาอย่างงี้มันไม่ใช่ฝนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและฝนที่คุณทำให้ความชื้นความเย็นมันเกิดขึ้นความร้อนเปลี่ยนเป็นความเย็นเนื่องจากฝนตกถูกไหมไอคลื่นความร้อนกับความเย็นมาผสมกันคือพายุกรุงเทพใกล้ทะเลเพราะนั้นความร้อนจากในทะเลมาตีกับความเย็นบนในกรุงเทพที่ทำความเย็นเกิดขึ้นสักวันพายุจะเข้ากรุงเทพสักวันพายุจะเข้าอ่าวไทย แล้วคุณนั้นคุณจะพบกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ นะครับ คุณทำฝนเทียมไม่มีใครพูดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าเขาฝนตกอากาศเย็นลงเอ้ยอากาศดีว่าไม่ลงไม่ร้อน ถูกใช่แต่มันควรจะเป็นไหมคุณไปบังคับธรรมชาติ ระวังธรรมชาติเอาคืน แล้วคราวนั้นคุณจะมาล้อมคอกกันหาวิธีแก้ภัยพิบัติต่างๆนะคุณพยากรณ์อากาศทุกวันนี้ไม่เคยพูดถึงเรื่องการทำฝนเทียมเลย ไม่มีใครพูดเพราะอะไรหน่วยงานที่ทำฝนเทียมคุณของใคร หน่วยงานไหนรับผิดชอบ ถามว่าทำทำไมธรรมชาติไม่เคยบอกว่าสิ่งที่คุณทำฝนเทียมเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือผิด ธรรมชาติไม่ได้บอกคุณไม่ได้เดินบอกมาบอกคุณตรงๆตรงๆเลยไม่บอก แต่เป็นภัยพิบัติที่เราอ่านข่าวหรือได้ยินข่าวจากต่างประเทศที่ได้รับความอุทกภัยพิบัติต่างๆน้ำท่วมเป็นส่วนใหญ่แผ่นดินไหวตามมา นี่คือภัยพิบัติที่เราสร้างขึ้นเนี่ยตึกสูงๆเนี่ย ที่แข่งกันข้างสูงไปสูงมาอย่างเงี้ย นะบังทิศทางลมทั้งนั้น นะทำให้ทิศทางลมเปลี่ยน นะแล้วเราก็ทำให้อากาศเปลี่ยนด้วย การทำฝนเทียมถามว่าตึกสูงๆเนี่ย เสาเข็มแทงไปในดินลึกกี่เมตรเป็นร้อย ถามว่า เสาเข็มฝังไว้ในดินเกิดอะไรขึ้น เกิดการเคลื่อนที่ของดินไปไม่ได้ เพราะเสาเข็มไปบังการเคลื่อนที่ของดินทำให้ดินเคลื่อนที่ลำบาก นะครับยิ่งตึกสูงมากเท่าไหร่ยิ่งคอนโดสูงขึ้นมากเท่าไหร่มีขึ้นเท่าไหร่คุณก็ต้องตอกเสาเข็ม มากขึ้นเท่านั้นมันก็ขวางดินอยู่เท่านั้น นะ การเคลื่อนที่ที่เกิดขึ้นดูดินใต้ทางด่วนถนนใต้ทางด่วนยุบเพราะอะไรอ่ะ เพราะไม่มีเสาเข็ม เพราะดินมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลาแต่เราไม่รู้เท่านั้นเองเพราะเราอยู่บนพื้นปูน เราสังเกตเองที่ใต้ท้องถนนนะใต้ทางด่วนเนี่ยเป็นลูกคลื่นเพราะอะไรดินมีการยุบมีการเคลื่อนที่ แต่คุณก็ทำกันนะ เนี่ยพยากรณ์อากาศเดี๋ยวเย็นมาละฝนมาละ อย่าทำร้ายธรรมชาติอย่าบังคับธรรมชาติคุณเองยังไม่อยากให้ใครมาบังคับคุณเลย แต่คุณไปบังคับธรรมชาติให้มันเป็นให้ฝนตก อาชีพที่เดือดร้อนคืออาชีพ Delivery ผมทำขับ Delivery อยู่ตกเย็นมาผมก็ขับไม่ได้ฝนตกก็ขับเร็วไม่ได้ทำเวลาไม่ได้ไปส่งลูกค้าไม่ได้ นะทะเลาะกับลูกค้าอีกลูกค้าอยากกินก็ต้องไปส่งก็ต้องตากฝนไปส่ง คุณทำให้ฝนตกทำไมอ่ะ ฝนตกทีนึง รถติดแต่ละแยกเผาผลาญน้ำมันไปเท่าไหร่ คุณบอกก็มีรถไฟฟ้าถูกต้องมีรถไฟฟ้าแต่ร้อยละ8 ร้อยทั้ง 100% เนี่ยมีรถไฟฟ้ากี่เปอร์เซ็นต์ คนรวยทั้งนั้นที่รถไฟฟ้า รถยนต์น่ะ รถเมล์อะ รถมอเตอร์ไซค์ใช้น้ำมันทั้งนั้นน่ะติดทิ้ง ก็ดับเครื่องกันไหมล่ะ ก็ไม่ได้ดับ แต่เผาผลาญน้ำมันไปอะเท่าไหร่ ต่อแยกนะ แล้วกรุงเทพเนี่ยมีกี่แยกล่ะ อุบัติเหตุอีก ประชาชนเสียทรัพย์สินอีก นะ เสียค่าส่งค่าซ่อม เสียเวลาอีก เจ็บตัวอีก ทำทำไม ใครที่เห็นทำฝนเทียม ช่วยถ่ายให้หน่อย ช่วยประจานมันหน่อย นะ เพราะพยากรณ์อากาศดูตามในทีวี ไม่เคยมีการบอกว่ามีการทำฝนเทียม ถ้าเป็นผมให้ผมเป็นพยากรณ์อากาศ ผมก็พูดได้กรุงเทพมีฝนตกร้อยละ80ส่วนมากจากบ่ายถึงค่ำ บ่ายคือบ่าย5 โมงเย็นน่ะ4 โมงคนเลิกงานน่ะ นะวันนี้ฝากไว้แค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่